กูไม่ใช่สไตล์นั้นอยู่แล้วโอ๊ยไอ้เหี้ย
ข้างหลังโจไม่ได้อยู่แล้วโจอัพอยู่แล้วโจใส่อยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยกูรู้แล้วใคร
ค่ะ
กูเห็นที่ถอดหัวไอ้สัตว์
ที่ถอดหัวคืออะไรวะ
เหี้ยตัวนี้มัน
อ๋อ
มา stealth ด้วยใช่ไหม
อ๋อเออใช่ไอ้เดอะพิกอะ
โอ้ ยเหี้ย
มิติใหม่ไปเล่น
กู มั่นใจว่าแม่งย่อแน่นอน
ใช่มันย่อมันไม่ย่อ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูสวนกับมันไปว่ะไอ้เหี้ยกูย่อสวนกับแม่งไปว่ะ <laughs> แม่งเข้ามาในบ้านไอ้เหี้ยนั่นไงเล่นเพื่อนกูแล้ว
เขาบอกข้อเสียของมันคือย่อแล้วจะมองไม่เห็น มองเห็นจ้ามองไม่ค่อยเห็น
กูเห็นมันอยู่เนี่ยมันย่อมา มันไม่ย่อมันไล่เพื่อนเราอยู่นี่ว่ะ
ตัวคนเล่น
คือกูไม่รู้กูไปคนละทางก่อนเหี้ย เชี่ยกูได้ยินเสียงเครื่องปั่นโอ๊ย โอ้ย leader ผมมาแล้วครับ leader โอ้โห leader ผมขอโทษ leader ไปก่อนเพื่อนเลยครับ โอ้โห โอ้โหกดเดทานไม่ทัน โอ้ยใส่หมวกกูด้วยโอ้ย
โอเคโอเคผมไป
แล้วไม่ใช่อะไรใส่หมวกกูแล้วทิ้งกูไม่แขวน
อ๋อไม่ลุกไม่ได้
แม่งไปไล่เพื่อนอยู่มันไล่เพื่อนอยู่ มึงบ้าป่ะเนี่ยมึงกูอยากให้มึงดูความโง่ของไอ้เหี้ยนี่ แล้วมันก็เห็นกูไอ้เหี้ยเหมือนเดิมอีหลอบเดิมไอ้เหี้ย คุยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างหลังแม่งเว้ย แต่แม่งเสือกวิ่งมาฮิวกูมึงคิดว่าฮิวทันเหรอไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เว้ยเหี้ยเอ้ยแม่งทำเป็นฉลาดไอ้สัตว์ เว้ยฮา เว้ยเหี้ยตายซะไอ้สัตว์
ตายเลยเหรอ
ไม่แต่มันไอ้เหี้ยนี่แม่งเกรียน ตอนที่เดี๋ยวพลิกแขวนกูเว้ยแม่งไปย่ออยู่ข้างหลังแล้วเดี๋ยวพลิกม้วนตัวกลับแม่งหักไม่เห็นแม่งเว้ย
นี่คือมันรับแรง ไม่รู้
ออกไหมเนี่ยขอให้ออกเถอะ โอ้โหไม่ออกไอ้สัตว์ โอ้ถ้างั้นขอฮิวตัวเองก่อนแล้วกันไอ้เฮียลีดเดอร์
อ้าวหลุดออกมาแล้ว
อ๋อเวลาย่อก็ไม่เห็นหรอวะเวลามา stealth อ่ะ
ใช่
เฮีย แสดงว่ามีแต่แมวที่ช่วยเราได้ โหบอกตรงนะ ไอ้เฮียแค่วิ่งหาไอ้เฮียที่ถอดหัวอย่างเดียวกูก็เหนื่อยแล้วเนี่ย โอ้โหแล้วเพื่อนใจดี ลากมาหากูอีกไอ้เฮีย ไม่ต้องไล่กูกูหาที่ถอดหัวกูไม่ได้ไปปั๊มเครื่องไอ้เหี้ย โอ้โหบอกเลยเหี้ยมาก เผลอๆมีสิทธิ์ล่วงแบบโง่ๆเพราะว่าหาโอ๊ยได้เว้ย เฮ้ยหนีก่อนหนีก่อน เฮ้ย อ้าวที่นั่นมีคนช่วยแล้วเหรอ มึงว่าเกี่ยวไหมว่ากูอ่ะ ถ้ากูใส่ตัวที่มันมีโชคดีๆมาแล้วมันช่วยให้กูถอนเครื่องเสร็จได้แรกๆ
ก็มีสิทธิ์ ยังไงพวกนี้มันใช้โชคอยู่แล้วใช้ดวง
ความเครื่องเฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนกูจนได้ โอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ยไม่ทันสัตว์เจอไม้ ใส่หัวกูอีกไอ้เหี้ยมันใส่ได้กี่อันวะโจ้
มีสี่อันอะ
ไม่สี่อันหมายถึงว่าถ้าถอดแล้วมันก็หายไปใช่ป่ะ
มีเคมันใส่สอง
ไอ้เหี้ยมาใส่สองคนแสดงว่าแม่งใส่กูไอ้เหี้ยใส่กูสองรอบ แล้วประเด็นคือ มันมี perk ที่อะไรไม่รู้ที่ทำให้กูมองไม่เห็นเพื่อนด้วย ใช่กูมองไม่เห็นเพื่อนเลยอะ เหี้ย perk เหี้ยอะไรวะ นี่ต้องทำใจอย่างเดียวไม่เห็นเลยอะ เย้ ไอ้เดาไว้มาอีกแล้วไอ้เหี้ยเดาไว้เนี่ยน่าจะทีเด็ดไอ้สัตว์แต่โง่ ต้องตีเพื่อนเราตรงไหนวะเนี่ย แม่งฮิวกันบนยอดเนินให้แม่งเห็นนี่แหละไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้สัตว์ ในแขวนตรงไหนวะเนี่ยโอ้แขวนตรงนู้น มึงรีบๆฮิวกูเลยมึงเอาแต้มไปเลยไอ้สัตว์ไม่มีแต้มช่วยเพื่อนเลยมีแต่แต้มโดน ถ้ามีแต้มโดนนะกูได้แล้วไอ้เหี้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว ทำไมเสียงชัดจัง โอ้โห เอาจริงๆนะ ไอ้เหี้ยหมั่นไส้จนแม่งกระทืบ โอ้แม่งตามว่ะไอ้เหี้ย โอ้โหกด Dead Hard ไม่ทัน อย่าหากูไม่เจอไอสัตว์เจอจนได้ แม่งหมั่นไส้กูแน่ๆไอสัตว์เดี๋ยวกูให้มึงดูคลิปกูว่าไม่ต้องหมั่นไส้กูแน่ๆไอ้เหี้ยเอ้ยตายสัตว์เอ้ย แต่จะรอดอยู่แล้วเมื่อกี้กูว่ามันกูเจอจุดจุกพอดีที่เป็นหน้าต่างตัว L อะ ไอ้เหี้ยแล้วจังหวะนั้นกูล่อมันนิดนึงให้มันเข้ามาใกล้แล้วจะกด Dead Hard เพื่อจะทิ้งจังหวะ มันไม่รู้ทำไมกดแล้วมันโดนฟันเลยอะ แล้วตายคนแรกด้วย ไม่น่ารอด เย็ดโด ไอตอนแรกคุณนึกว่ากูโดนแล้วเว้ย ไอสัตว์-1โดนจริงวะ โดนวะกูว่าถ้าไม่โดนโอ้โห ไอ้ที่นี่แรง4แต้มจูกูอย่างเยอะเกือบเต็มอะ เฮียแต้มปั่นเครื่องแต้มเฮียประมาณ 1,300 1,500 แต่แต้มโบเน็ตกู 5,300 ไอสัตว์ <laughs> คิดดูแล้วกันไอ้เฮียกูโดนไล่ขนาดไหนเย็ดแม่สัตว์